สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมครับผมในเกม Escape Room นะครับผม เป็นเกมที่ต้องใช้สมองนะครับผม ในการหนีออกจากห้องนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาใช้สมองทั้งหมด 84,000 เซลล์ ที่ผมมีอยู่นะครับผม ในการแก้ปัญหาเพื่อหนีออกจากห้อง ด่านแรกที่เราจะมาเล่นกันนะครับผมก็เป็น ด่านคุกนะครับผม เราต้องหนีออกจากคุกนี้ให้ได้ โดยใช้สมอง 84,000 เซลล์
สมองมี 84,000 เซลล์มั้งซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหนเก่งเท่าสมองเราอ่ะไม่ใช่สมองผมคนเดียวสมองท่านด้วยนะอย่าให้มันใช้งานไม่ครบแล้วกันนะบางคนใช้ข้างเดียวใช้ข้างหน้าข้างหลังข้างๆเขามีคนละหน้าที่อยู่แล้วนะใช้ให้ครบ ไม่งั้นสมองก็จะฝ่อหมด
You serious?
โอเค ผมว่าเรากลับเข้าสู่เกมกันดีกว่า ก่อนช่องจะโดนแบน ทุกคนรู้ไหมครับตอนนี้ คือเวลาตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้แม่งโคตรเช้าเลยครับ6 โมง 6 โมงเช้าครับผม เรามีเวลาทั้งหมด10 นาทีนะครับผม หลายคนคงสงสัยนะครับทำไมผมอัดตอนเช้า นักวิทยาศาสตร์นะครับผมเขามีการทดลองออกมาแล้วว่าตอนเช้าเนี่ยจะทำให้สมอง แล่นดีดีที่สุดนะครับผม แล้วก็เลยต้องมาเล่นตอนเช้าเองนะครับ โอเค เริ่มลุยเลยครับ Door is missing handle เราต้องการ ที่จับก่อนนะครับผมมันมีกุญแจหนึ่งอัน กุญแจเปิดได้ไหม ไม่ได้ แล้วกุญแจนี้ต้องใช้กับอะไร ที่จับเหรอ ไม้ทำอะไรได้ครับ เปิดประตูนี่เหรอ เราต้องหาให้ทั่วห้องก่อน ใต้ไหนมีอะไรไหม คลิกดูให้หมดครับ ไม่สามารถใช้ได้ จะโคกต้องหาที่จับอ่ะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะ2 บวก 5 7 What รับเหรอ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันครับ must escape ถูกต้องต้องหนีถูก โอ้ยที่จับ อ๋อต้องกดคลิกที่นี่ เพิ่ม โอเค เปิด is lock ต้องการกุญแจอันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้กุญแจแล้วครับ อันนี้ชัวร์ โอเค ไงต่อ นี่คืออะไร รหัส จากไหนวะ หลังตู้ ใต้ตู้ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจ มันสูงเกินไป ต้องใช้อะไรเกี่ยว หยิบได้ไหม อ่ะหยิบได้ยัง คือแบบนี้ก็ยังหยิบไม่ได้ What? อ่ะใช้ไม้อ่ะ เอาแล้วกุญแจละ อย่างวะ โอซาปีนไปหยิบ โอเคประตูเปิด The key is unlocked กุญแจปลดล็อก กุญแจไม่ได้ล็อกแล้วแต่ต้องหาวิธี ทำยังไงให้คีย์แพดมันใช้งานได้โอเค ทำไงอ่ะ ผมคิดว่านะ มันต้อง รหัสพวกนี้แหละ ปัญหาคือรหัสมันอยู่ไหนวะ มันไม่น่ายากเกินสมอง 84,000 เซลล์ของผมนะเนี่ย ข้างนอกเหรอ ขอคิดวันนั้นมึง ค่อยยังชั่ว ตายที่นอน คิดอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย ผมเห็นอะไร นี่ไง วงกลม ดาว สามเหลี่ยมดาว วงกลม ดาว สามเหลี่ยม อ้าว โอเคอะไรวะเนี่ย ที่ตัดลวด โอเค ตัดคีย์แพดเหรอ ไม่ใช่ พอ เลือดอยู่ตรงไหนอะ เอาอะไรไปได้บ้างวะ ทุกคนผมเอาอะไรไปได้บ้างเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรให้กดคลิกได้เลย อันนี้คืออะไรเนี่ยสรุป ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ช่างมัน เฮ้ย ทำไมเหลืองขนาดนี้เนี่ย กดชักโครกบ้างไหมเนี่ย กดชักโครกก่อน ไหนวะ ประตูนี้ต้องเปิดได้ใช่ไหม I can barely reach ฉันเอื้อมไม่ถึงมัน ต้องหา something เพื่อยืนโอ้ อะไรที่มาลองได้บ้าง ก็ได้เก้าอี้ เดี๋ยวต้องวางเก้าอี้ ก็จะเปิดใช่ไหม โอเค เอื้อมถึงแล้ว ต่อต้องใช้ไขควง ไขควงอยู่ไหนวะ โอ้ ท่านผู้ชมผมเจอแล้วแม่งอยู่ตรงนี้เอง ถ้าเป็นงูนี่งูฉกผมตายแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ขนาดนี้ โอเค ไขควงละ ไปเลย โอเค เข้ามาได้ละ นี่อะไร นี่ something to cut wire อ๋อนี่เองสายไฟโอเคตัดเลย พอยดาวประตูเปิดแล้วโอเค นี่คือเราออกได้แล้วใช่ไหม ตัวติด โอเค เราก็ผ่านด่านคุกไปได้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ย ยากแค่หาของเท่านั้นแหละครับ โอ้ได้คีย์หนึ่งคีย์ แสดงว่าปลดล็อกด่านต่อไปแน่นอน สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ